ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนความไปกอดเธอ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเด พักแว่นลัดวองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันหุ่นเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคลองสมตืดสมเตละลดมุมนาละได้มาขึ้นชามต้มใส่ใบมะขามกินกันป่วยเกน้ำพริกมีมะกอกกินดอกสะเดาเขาขัวลาบเอาละใส่น้ำปลาพอเปะไปตักมารินกิน
ก็เชิญชวนเล่นมาลองดูครับ เพราะว่าก็รถคุณภาพดีครับ ก็เหมือนรถใหม่ครับ ออกรถง่ายครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากผ่อนก็ราคาสบายๆครับหนุ่มอุบลออกรถ5 บาท
เตรียมรถก่อนส่งมอบ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝน
ทำเอกสารรับรถ
ลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนความไปกอดเธอ
ตรวจรับรถ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเด พักแว่นลัดวองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันหุ่นเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคลองสม
มาคุยกับลูกค้ากันค่ะ
ละลดมุมนา
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกล้วยปล่อยรถนะคะ ของรถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าของเรานะคะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณตั้มครับ
น้ำปลาพอ
คุณตั้มทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อ เป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้ที่โรงพยาบาล50ครับ
ออกเป็นรถรุ่นอะไรคะ
อ๋อ รถสวิตช์ครับ
ออกคนเดียว ใช่ไหมคะ
อ๋อ คนเดียวครับ
ผ่อนแพงไหมคะ
ผ่อนก็ราคาสบายๆครับ
ชอบรถไหมคะ
ก็ สวยครับ ตัวรถสวยดีแล้วก็คุณภาพ ข้างในเครื่องก็ดีครับ
ได้ของแถมไหมคะ
วันนี้ของแจกที่โฆษณาไว้ว่าเติมน้ำมันเต็มถังเต็มถังไหมคะ
เต็มครับเต็มครับ
เต็มถังด้วย
น้ำมันเต็มถังครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ทั้งแมสทั้ง เยอะครับ
การบริการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ พนักงานดูแลต้อนรับดีครับ ก็ เป็นอย่างที่โอเคครับ ออกรถง่ายครับเอกสารก็ไม่ยุ่งยาก ก็ โอเคครับดีดีครับ
แล้วข้อมูลเรื่องรถล่ะคะ
อ๋อ คือทางร้านก็แนะนำอย่างครบถ้วนครับตามรายการที่ให้ไว้หมดเลย ก็ รู้สึกว่ามาออกรถที่นี่ก็สบายใจครับ เป็นกันเองด้วยแล้วก็ได้ข้อมูลจากตัวรถได้ดีครับ
ช่วยแนะนำทางบ้านทีค่ะ
ก็นะครับ จะฝากว่า ถ้าใครอยากมีรถไปใช้สักคันนะครับ ก็ขอแนะนำมาที่ เต็นท์รถคุณหนุ่มอุบลนะครับ ประทับใจครับขอบคุณนะครับ
ออกรถกี่บาทนะคะ
ออกรถ5 บาท
ขอบพระคุณค่ะ
หนุ่มอุบลออกรถ5 บาท
เคสนี้ใช้เวลาแค่ 3 วัน ทำสัญญาวันที่ 10 อนุมัติวันที่ 11 รับรถวันที่ 12 ทันใจใช่ไหมล่ะคะ
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ ลงทุนแค่5 บาทนะครับได้รถคันบักงามนะ
ใช้มาทั้งอาทิตย์ค่ะได้รถมาใส่เลยเอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
5 บาทดี
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม
NUMUBON CARCENTER ออกรถ5 บาท
ใช่เดี๋ยวเราอธิบายรอบรถกันไหมแล้วค่อยกลับมาตรงกลางค่อยมาคุย
เถียงกันอยู่นะคะตอนนี้ขออนุญาตเถียง
เอายังครับ
เอาแล้วไปเลย
ไปสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
เอายังอ่ะ หนึ่ง ถอดเสื้อแล้วครับ
อ้าวไปเลยใช่ไหม
เปลี่ยนทิศทางใต้
เอาเลยนะ
เรื่องแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย แต่งตัว
ครู่นะคะสักครู่
คลิปมันเริ่มยืดยาว เอายัง
อะไรนะสอง
หนึ่ง สองสาม สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องแก้วนะคะรถมือสองNUMUBON CARCENTER นะคะ
ใช่นะครับ แล้วก็พบกับผมนะครับ น้องจีนนะครับ ที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมอยู่ที่เดียวกันนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กันไม่ได้ไปไหน โอเคครับ วันนี้เราจะมาพบกับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดกับโปรโมชั่น
บัตรแลกรถนะคะ
บัตรแลกรถรับส่วนลดถึง 20,000 บาทเลยนะครับผม
หรือจะรับเป็นเงินสดก็ได้นะคะ 20,000 บาทเหมือนกัน
รับเงินสดกลับบ้านไปทำทุนถึง 20,000 บาทเลยนะครับผมกับคันนี้นะครับ Fortuner นะครับ ปี
1.2 V
2015 สีขาวเครื่อง 3.0 นะครับผม
เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ
เป็นตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับผม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรถกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ
ไปดูกันเลย
มาดูตรงนี้หน้ารถกันเลยครับผม
ชอบมากค่ะ
หน้ารถนะครับ ก็ถ้าดูตามสภาพแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ แผ่นเพจนะครับ ก็จะเดิมเลยนะครับ แผ่นเพจเดิมเลยแผ่นเพจเดิมเลยนะครับ แล้วก็มีตามอกอะไรอยู่ครบนะครับผม ถือว่าเป็นรถที่มีสภาพใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์อะไรอยู่ครบเครื่องเดิมยังไม่พอนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ แต่งช่วงล่างมาแล้วด้วย แต่งช่วงล่างมาแล้วด้วยใช่ไหมครับน้องแก้วแต่งแบบแต่งหน้า
แต่งยังไงคะแต่งงานอย่างนี้เหรอ โอเค
<laughs> โอเคครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ล้อกันดีกว่า ล้อแม็กแถมไหมครับ
แถมค่ะล้อแม็กตัวนี้
ล้อแม็กแถมคันนี้เป็นล้อแม็กขอบอะไรครับน้องแก้วครับ
ขอบ17นะคะ
ล้อแม็กขอบ7นะครับ สังเกตดูนะครับ ขอบล้อแม็กนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า R อะไร อย่างนี้เป็น R17 แสดงว่าล้อแม็กขอบ 17 นะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นยางปี 2019 นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้มันอาจจะกลับหัวเนี่ยนะครับ ดูเลขท้ายนะครับ เป็นเลข 19 นะครับ แสดงว่ายางเป็นปี 2019 โอเค ครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นรถครอบครัวกี่ที่นั่งครับน้อง
รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ1ที่นอน
รถครอบครัว7ที่นั่ง1 ที่นอนนะครับ
7 ที่นั่งนะคะ
แต่ขับไปขับมานอนหมดรถเหลือแต่คนขับขับอยู่เหงามากๆเลย โอเค
ไปดูภายในกันดีกว่านะคะว่าจะสวยขนาดไหนดูตรงไหนก่อนอ่ะ
มาดูภายในกันดีกว่าว่า ดูข้างหน้าหรือข้างหลังก่อน
ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปที่ทางโน้น
โอเคดูข้างในก่อนนะ
ไปยังไงแล้ว
มาเลยครับ มาดูข้างในกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Fortuner นะครับ โอเค ตัวมีพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถรับโทรศัพท์แล้วก็วางโทรศัพท์ได้ครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เราจะสามารถเวลาเราขับระยะทางไกลๆครับ ตัวนี้จะสามารถทำให้มีระบบขับอัตโนมัติได้นะครับผม จะได้ไม่ต้องเมื่อยนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์อะไรครับน้องแก้ว
เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย
ลองสตาร์ทลองสตาร์ทให้ดูเลย
สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยครับดูลองดูตรงนี้ครับลองดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูดีนะครับหนึ่งสอง เท่ไหมครับเท่ไหมครับ
โคตรเท่เลยนะคะ
เราลองสังเกตหน้าปัดดูนะครับเป็นสีดำตัดฟ้านะครับ สีดำตัดฟ้านะครับคันนี้ไมล์เท่าไหร่ครับน้อง
ไม่แสนนิดๆเท่านั้นนะคะ
ไมล์แสนนิดเท่านั้นนะครับ
เป็นรถบ้าน1,000,000% เลย
เป็นรถบ้าน1,000,000%นะครับน้องแก้วลองเปิดหน้าจอ อันนี้ให้พี่ดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างมันสามารถทำอะไรได้บ้างครับน้อง
เฮ้ยหนูเปิดไม่เป็น
หนูเปิดไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้เลย
หนูเปิดไม่เป็น
สดๆร้อนๆเลยนะครับ
เขาให้มารีวิวอะไรหนูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เป็นเหมือนการสอนน้องเปิดนะครับเป็นเหมือนการสอนน้องเปิด
ค่ะ
สอนน้องเล่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ
โอ้เป็นภาษาไทยด้วย
มีภาษาไทยเลยนะครับดูว่าเราขับขี่นะครับควรเคารพกฎจราจรแล้วก็ควรจะคาดเข็มขัดด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
แล้วก็ควรจะอ่านคู่มือที่อยู่บนรถ นะครับ โอเคคู่มือเราอยู่รถก็มีพร้อมนะครับ
คู่มือยังอยู่เลยนะคะ
เป็นรถมือเดียวใช่ไหมครับคันนี้
ใช่แล้วนะคะรถมือเดียว
เป็นรถมือเดียวตัวนี้
รถบ้าน 100%
มีระบบ GPS นะครับถ้าแบบเราขับไป
มีค่ะแต่ว่ามันจะพาหลงไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ
นะครับมีระบบ GPS นะครับแต่เราจะเชื่อถือระบบ GPS ได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมGPS นำทางนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมี ตัวฟังเพลงแล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะคะ
โอเคเนี่ยรับโทรศัพท์ได้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรทัดๆนะ
ทัชสกรีน ใช่ไหม
ทัชสกรีนนะครับใช่ครับผม
อันนี้ลองถอยให้ดูไหมมันเห็น
แล้วก็ตรงนี้ครับลองสังเกตตรงนี้ดู ตรงนี้เป็นตัวปรับเบาะนะครับตัวปรับเบาะจะสามารถ เลื่อนได้แล้วก็ สามารถแบบขยับเบาะขึ้นได้คืออันนี้คือขยับความสูงแบบตรงนี้ครับมันจะสามารถแบบขยับได้ว่าเราจะให้มันชันขึ้นแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ลดเบาะลงได้เป็นตัวอัตโนมัตินะครับผม ใช่แล้วครับผมนอกจากนี้นะครับเรายังมี นี่นะครับ เป็นตัวที่เก็บของได้ด้วยอันนี้มีความสามารถอะไรครับน้องแก้ว
อันนี้กันผีได้นะคะ
กันผีได้นะครับผมเป็นตัวกันผีนะครับผม ตัวนี้นะครับกันผีแล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก็บแว่นนะครับผม
ไม่ใช่เก็บแว่นสีซ่อนเงิน
เป็นตัวซ่อนเงินไม่ใช่ตัวเก็บแว่นนะครับเดี๋ยวถอดแว่นแล้วเก็บให้เห็นกันชัดเลยนะครับ
ตัวนี้ซ่อนเงิน
ก็สามารถ
แว่นใหญ่มากเลย
ถอดแว่นแล้วก็เก็บได้นะครับเก็บอย่างนี้เลย ถึงแม้แว่นสังเกตดูนะครับว่าแว่นผมจะขนาดใหญ่มากๆเลยอันใหญ่มากๆเลยแต่ก็สามารถเอาเก็บในกล่องนี้ได้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็สามารถฟังเพลงนำเพลงได้เนาะตรงนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับน้อง
ไหนคะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ด้านล่างเรามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ
อันนี้เสียบอะไรนะชาร์จแบตอ่ะ
ชาร์จแบตเป็นตัว USB ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีตัว AUX นะครับ
AUX นะคะ
แล้วก็มีตัว
ก้นบุหรี่
ก้นบุหรี่นะครับมี2จุดนะครับจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ชาร์จแบตกันได้จุๆกันไปเลย โอเคเรามาดูข้างหลังรถกันไหม เดี๋ยวน้องแก้วพักกล้องมาดูข้างหลังรถหน่อยเร็วไปเดี๋ยวพี่ตามไปพี่ขอ น้ำเก็บ โอเค
เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้นอนได้หนึ่งคนนะคะ7ที่นั่ง1ที่นอน
แล้วเดี๋ยวเราจะมาพับเบาะโชว์ให้ดูว่าเบาะเราเนี่ยพับได้ถึงขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
เรามาดูตรงนี้ก่อน
มาดูนี่ก่อน
ไปทีละจุดนะคะตรงนี้
ไปทีละจุดนะครับ ตัวนี้
เป็นแม่แรงใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัวแม่แรงนะครับ
เปิดไฟก็ได้ตรงนี้
แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ลองชี้ดู อันนี้ชี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวจุดบุหรี่นะครับ โอเค ก็สามารถจุดแล้วก็อาจจะทำเป็นตัวใส่ USB เพื่อชาร์จแบตได้สำหรับคนที่นั่งข้างหลัง เล่นโทรศัพท์หรือเล่นเกมระหว่างนั่งรถนะครับผม โอเค มีตัวนี้ด้วยครับ อึ๊บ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 ตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือตัวที่เอาไว้แขวนของนะครับ ที่มันมีความต่ำๆแล้วอยากแขวนไว้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปดูข้างบนเลยว่า เบาะเราเนี่ยสามารถพับได้ถึงขนาดไหน ดูนะครับว่าเบาะเราเนี่ยสามารถพับลงได้ โอเค ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ พับขึ้นได้เหมือนกัน อึ๊บ อึ๊บนี่นะครับผมสามารถพับเก็บได้สำหรับที่จะเอาไว้ใส่ของข้างหลังแบบ เราไม่ได้มีคนนั่ง เราอาจจะอยากทุกของเนี่ยครับเราก็สามารถพับเก็บได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ยังไม่พอนะครับ ข้างหลังนะครับ มีแอร์ด้วยสำหรับคนนั่งหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่ามีแอร์ด้วยนี่สังเกตดูมีแอร์2ตัว แต่ว่าถ้าสมมติวันนี้อยากจะทุกของเยอะมากๆ กลัวตรงนี้จะไม่พออีก ถ้าเท่านี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถ พับเบาะได้อีกนะครับผม โอเคเลยนะครับ ตรงนี้ครับ สามารถพับเบาะขึ้นได้อีกปึ๊บ ปึ๊บนี่น้องแก้วพับเบาะช่วยพี่หน่อยนิดนึง ปึ๊บ <laughs> โอเค พับเบาะ อ่ะปึ๊บเดินขึ้น หนึ่งนะหนึ่งสองปึ๊บ
โอ้ยตรงนี้
โอเค เห็นไหมครับว่า ถึงแม้จะเป็นรถ Fortuner 7 ที่นั่ง แต่ว่าถึงแม้เราอาจจะไม่อยากทุกคน เราอาจจะทุกของเราก็สามารถ
ทุบได้นะคะ
พับเบาะเพื่อทุกของได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้กว้างขวางมากเลย สามารถนอนได้ถึง 2-3 คนเลยนะครับผม
เป็นทั้งรถพาเที่ยวแล้วก็รถขนของได้เลยนะคะ
ถ้าวันไหนเหงาๆอยากนั่งกงหลังรถก็ปูเสื่อนั่งกงตรงนี้ได้เลยนะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคครับสำหรับแอร์ตรงนี้ก็ยังมีนะครับ มีแอร์หลัง มีแอร์ครบเลย
แต่หลังก็มี
ใช่ครับ แสดงว่ามีแอร์ครบทุกช่วง
ทุกช่องเลยนะคะ
เลยนะครับผมโอเคครับ
ดูอะไรอีกคะ
ตรงนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันครบ และย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งครับ ครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะลาท่านผู้ชมไป
โปรโมชั่นนะคะของเราวันนี้บัตรแลกรถนะคะ
โปรโมชั่นบัตรแลกรถนะครับผม
บัตรที่ว่าจะเป็นบัตร
บัตรเครดิต
เครดิตบัตรกดเงินสด First Choice อะไรต่างๆนานา
บัตรที่เป็นหนี้เป็นสินได้หมดยกเว้นบัตรจำนำนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
บัตรจำนำให้เรามาช่วยผ่อนเราไม่ไหวนะครับผม ทุกวันนี้หนี้เราก็เยอะอยู่แล้วนะครับผม
ใช่แล้วนะคะเป็นบัตรที่จ่ายงวดรถอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ก็ได้นะครับผม
ยกเว้นบัตรจำนำ
ยกเว้นบัตรจำนำไว้ให้ผมอย่างหนึ่งครับ อันนี้ผมแค้นใจมากๆเลย โอเคครับ
นะคะ
แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Fortuner สี
ขาวนะคะ
ปี 2015 นะครับผม
ปี 2015
โอเค แล้วก็เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ เป็นตัว V แล้วถ้าซื้อรถวันนี้ฟรีอะไรบ้างครับน้อง
ฟรีนะคะล้อแม็กมูลค่า 20,000 บาท อะไรอีกสลับกันสิ
ฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับ มูลค่า 15,000 บาทนะครับ
ฟรีภาษีพรบปีแรกค่ะ
ฟรีค่าดำเนินการนะครับ มูลค่า 20,000 บาทนะครับผม
ฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลย
แล้วก็ฟรีนะครับ การตรวจเช็คเครื่องล่างหรือตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงล่างเราจะแต่งมาแล้ว แต่เราก็ยังตรวจเช็คให้มันคุณภาพดีเหมือนเดิมครับ
ฟรีนะคะส่งรถทั่วไทยส่งไกลทั่วโลกนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ แล้วรถคันนี้นะครับ เรารับประกันหลังการขายสูงสุด 1 ปีหรือ
10,000 กิโลเมตรและที่สำคัญฟรีอะไรเนี่ย
10,000 กิโลเมตรนะครับผม ฟรีเงินกลับ
เงินดาว
บ้านด้วยนะครับฟรีเงินดาวโอเค
<laughs> ไม่ใช่สิฟรีเงินดาวนะคะ
แล้วก็พี่จะฟรีเงินกลับบ้านด้วย
ใช่แล้ว
20,000 บาทสำหรับคนที่ดู คลิปนี้เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับสำหรับป้ายแดงนะครับ ดาวเป็นแสนนะครับ แต่ว่าที่หนุ่มอุบลนะครับ ดาวเพียง
5 บาทก็ได้เป็นเจ้าของรถโกโก้หรูๆคันนี้แล้วนะคะ
คันนี้ซื้อมือหนึ่งหลักล้าน เราเอามาขายหลักแสน แถมเงินกลับบ้านอีกหลัก
20,000 บาทนะคะ
20,000 บาทเลยนะครับผม
แค่มีบัตรนะคะ
แค่มีบัตรก้าวมาหาเราได้ที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม
มาเซ็นเตอร์นะคะเฉพาะลูกค้า
ฝากช่อง ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ
ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ
ฝากช่องทางติดต่อนิดนึงครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook รถยนต์มือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์
หนึ่ง คาเซ็นเตอร์
มีเบอร์ส่วนตัวไหมครับน้องแก้ว
มีค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 063-417-5190 นะคะอยากเข้ามาดูรถนะคะมาไม่ถูกหาไม่เจอโทรหาน้องได้เลย
โทรหาน้องได้นะครับ หรือโทรมาจีบน้องก็ได้นะครับ ถ้าใครเหงาๆนะครับผม
หรือว่าไม่สะดวกเข้ามาอยากให้ไปหาที่บ้าน
โอเคครับผม ก็ไปได้
ก็ไปได้นะคะแจ้งมาเลย
นะครับ โอเคนะครับแล้วถ้าอยากโทรหาน้องจีนนะครับ โทรหาน้องแก้วเลยนะครับ บอกว่าขอสายน้องจีนหน่อยนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับผมก็ขอฝากเพจหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ไว้ในดวงใจด้วย
คาเซ็นเตอร์นะคะ หรืออยากให้จัดโปรโมชั่นรถคันไหนแจ้งมาเลยนะคะเดี๋ยวจะไป
แจ้งมาได้เลยครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ขอให้ใช่
เดี๋ยวเราไปขอเฮียเขาให้เดี๋ยวเฮียเขาจัดให้
เดี๋ยวไปก็ขอโปรโมชั่นคันนู้นนั้นนี่หน่อยนะคะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราขอลาไปจริงๆนะ
ใช่ค่ะจะลาไปหลายทีแล้วลาจริงๆแล้วนะ
โอเคครับ โอเคครับขอกล่าวขอลาขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ข้างล่างนะคะมีล้ออะไรแล้วก็
ที่ไปให้น้อง
ชุดแต่งนะคะ ไปไหนอะ
ไปหาของเล่น
เดี๋ยวเราจะมาดูใต้ท้องรถนะคะ ด้วยช่างผู้ชำนาญการกว่า 10 ปีของเรา
ฝากเข็นเข้าไปเลยนะ เอายังพี่
มาตามไหม ว่าเข็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เข็นเองก็ได้เอายังถ่ายยัง
ไปแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงล่างกันนะครับคันอื่นเราอาจจะไม่เคยดูข้างล่างครับ แต่วันนี้เราพาไปนะครับ สังเกตดูนะครับ โช้คหลังนะครับ แต่งมาครบหมดแล้วนะครับ ด้านหลังแต่งมาครบหมดแล้ว ช่วงล่างเราทำให้หมดครบอย่างที่เราบอกนะครับ ปกติรถ Fortuner นะครับ ขับแล้วมันชอบสั่นนะครับ แต่ว่าเราแต่งช่วงล่างให้ครบสั่นน้อยมากๆเลยนะครับ ขับนิ่มมากๆเลยสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอกลับไปนอนเล่นที่ใต้รถก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นคลิปฮาแทนอ่ะดิ
ลืมค่ะทุกคนเรามีกล้องหลังด้วยนะคะ กล้องหลังใช้เวลาเราถอยหลังนะคะเราจะเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเราบ้างแล้วก็มีอะไรอีก หมดแล้ว เดี๋ยวนึกออกจะกลับมาพูดใหม่นะคะ เดี๋ยวนึกออกเราจะกลับมาใหม่ สำหรับวันนี้ก็ลาจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ดิช่วยกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง
กดติดตาม
กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ที่อยากกดยกเว้นกด dislike นะ
โอเคเอา1 2 3
ช่วย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ช่วยอย่า dislike ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าฝากติดตามด้วยนะครับกับเพจรถยนต์มือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์บ๊ายบาย
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ
ลงทุนแค่5 บาทนะครับได้รถคันบางงามนะใช้มาทั้งอาทิตย์ค่ะได้รถมาใส่เลยเอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
5 บาทดีๆ
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม
NUMUBON CARCENTER ออกรถ5 บาท
จ่ายรับรถ5 บาทจริงๆไหมคะ
จริงค่ะ
ยังเราบอกว่าเราอยู่ก็ยาแล้ว
เงิน5 บาท
เงิน5 บาท รับ5 บาท
ไป
5 บาท 5 บาทจริงๆนี่1 2 3 4 5 5 บาทค่ะ
ออกรถ5 บาทครับNUMUBON CARCENTER
5 บาทแรก
1 2 3 4 5มาแลกรถ5 บาท เหลือยังสวยเลย
ไม่ยากค่ะเซ็นสัญญาก็3 วัน วันที่ 4ก็อนุมัติเลยค่ะ แล้วก็ประมาณ 5 วันรับรถเลยค่ะ
มาออกรถคันนี้ก็ง่ายมากค่ะ เอกสารก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก
ไม่นานค่ะ
ไม่นานครับ
เอกสารการออกรถง่ายมากเลยค่ะ
บ่ครับง่ายครับ
เอกสารง่ายค่ะ ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ 3 วันก็ผ่านเลยค่ะ
ไปเฮ็ดเอกสารมาพี่เฮ็ดเอกสารกำลังกินข้าวเที่ยงไปนั่งเฮ็ดเอกสาร10 นาที เสร็จแล้วพี่กลับบ้านได้เด้อค่ะว่าสันไล่พ่อแม่
อาชีพเกษตรกร แต่ว่าอาชีพเสริมตอนนี้ก็ค้าขาย
พนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานขายค่ะรับเงินสดทุกวัน
อาชีพของดิฉันก็ขายตรงค่ะ
เฮ็ดนาอย่างเดียวปลูก ผักแหน่ปลูกมันแหน่ไปเรื่อยๆปลูกข้าวโพดแหน่ทีเล็กทีน้อย
ทำสวนค่ะปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าว
กะอาชีพหมอลำสองกะ อาชีพเสริมก็คือจักสานแม่บ้านก็เย็บผ้า
งานไฟฟ้าครับ
ค้าขายค่ะ แบบไม่มีใบอะไรเลยนะร้านก็ไม่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เฮ็ดสวนยางครับกรีดยางเฮ็ดมันแล้วก็เลี้ยงงัวครับ
ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อกรีดยางค่ะกรีดยางค่ะ
เลี้ยงวัวก็ซื้อได้
ออกรถง่าย เร็วอนุมัติไวเหตุผลภายใน 3 วันเลยค่ะ
การบริการก็ดีครับผม เช็คให้ทุกอย่างครับผม ทุกอย่างครับข้างในเปลี่ยนมาเบิด คือถูกใจแห้งมือนี่
ออกรถกับหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ ดีจริงๆครับผม
NUMUBONออกรถ5 บาท
NUMUBONออกรถ5 บาทค่ะ
NUMUBONออกรถ5 บาทค่ะ
NUMUBONออกรถ5 บาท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 
ได้เลย